จะจุดไฟแต่ละครั้งโทรศัพท์มันเร็วเกิน วิ่งผ่านเจอจุดขยะข้างทางโทรศัพท์ก็ถ่ายปั้งไปแล้ว ไม่รู้ไปถึงไหนแต่คุณไม่รู้สาเหตุไงว่าเป็นเพราะอะไรถึงได้จุดกัน
สวัสดีครับเทชิจาก Columnist นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่า PM 2.5 เนี่ยมันมีผลกระทบไม่ดีกับร่างกายมาก เหตุผลที่มันไม่ดีเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นฝุ่นไซส์ขนาดเล็ก เล็กจนมันเข้าไปในจุดที่ลึกที่สุดของปอด แล้วอาจจะทำให้มีอาการไอ อาการอักเสบปอด หรือมีโรคเกี่ยวกับปอด แล้วก็มีโรคเกี่ยวกับการหายใจอะไรเป็นต้นนะครับไทชิก็จริงๆก็เป็นไซนัสซึ่งมันเป็นอาการแบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ อักเสบอยู่ข้างในเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก PM 2.5 อย่างผมเนี่ยผมเป็นตั้งแต่เด็กๆ แล้วคราวนี้เนี่ยผมก็มาสงสัยว่า PM 2.5 พวกเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ อย่างแรกก็คือการเผาน้ำมันก็คือเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือไม่ก็เป็นรถยนต์ที่คนเขาเดินทางกันขับรถนั่งรถเมล์นั่งรถตู้มันก็เป็นการเผาน้ำมัน หรือนั่งเครื่องบินก็ตามมันก็เป็นการเผาน้ำมัน พวกนี้เนี่ยมันก็จะผลิตมลพิษที่เป็น pm 2.5 ออกมา แล้วสาเหตุที่ 2 ที่มี pm 2.5 ในอากาศเนี่ยมันก็จะมีมาจากการเผาป่า การเผาทรัพยากรที่เป็นต้นไม้อะไรเป็นต้น การเผาป่าเนี่ยมันผลิตคาร์บอนโมโนออกไซด์พวกนี้เนี่ย มันไปสัมผัสกับแสงแดดหรือไม่ก็สารโอโซนที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันก็สามารถเกิดการแบบ chemical reaction จนทำให้มันแปลงตัวเป็น pm 2.5 ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุการเผาน้ำมันด้วยการขับรถหรือว่ามีอุตสาหกรรมโรงงาน หรือจะมาเป็นการทำเกษตรกร แล้วก็ไปเผาไร่เผาสวน เผาป่าก็ตามเนี่ยมันก็เป็น pm 2.5 ทั้ง2อย่างเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมยังสงสัยว่าการแก้ไขเรื่องรถติดเนี่ยปัญหารถติดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ไม่ได้ง่ายที่ไหนก็ตามมันก็เป็นปัญหาที่ยาก เพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจว่ารัฐบาลไม่ได้พยายามแก้ตรงนั้น เพื่อที่จะมาลด pm 2.5 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือการออกกฎหมายเพื่อให้ลดการเผาไร่การเผาป่า โดยเฉพาะชาวไร่ชาวสวนเขาก็จะมีผลกระทบด้วยกฎหมายเหล่านี้นะครับ แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมเกษตรกรเขาต้องเผาต้นไม้เผาไร่แล้วการออกกฎหมายเพื่อไม่ให้เผาเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับเกษตรกรกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากรู้ ผมก็เลยเดินทางไปสัมภาษณ์พวกเขาที่กาญจนบุรีกันเลยนะครับ ทำไมถึงต้องเผา
ก็คือมีแค่3อย่างคือ ล้มกับลก ถึงจะจุด แต่ถ้าอ้อยตั้งอ้อยดีๆอ้อยสดอ้อยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้ตัดสดก็ไม่อยากจะจุดหรอกจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นที่จุดนี่ก็เพราะความจำเป็นก็คือมันล้มมันไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวใช้คนงานเกี่ยวเก็บไหวสองก็คือรกมีหญ้ามีกระเถามีอะไรที่
มากตัดไม่ไหว
ที่ตัดไม่ไหวคนงานไม่อยากจะไปตัดไม่อยากจะไปดึงมันออกมาไง
ช่วงแรกๆนี่จะไม่เผาก็คือจะตัดสดอย่างเดียวถ้ามีคนงานที่อยู่ก็คือว่าจะตัดสดก่อนเพราะช่วงที่จะเผาก็คือช่วงที่ว่าใกล้โรงงานปิดทุกคนจะรู้เลยว่า จะทันหรือไม่ทัน เพราะโรงงานจะบอกว่าโรงงานบอกว่าธันวาปิดแล้วนะเรามาถึงพฤศจิกาไปปลายนี่เราต้องรู้แล้วว่าธันวาโรงงานต้องปิดเราต้องเผาแล้วถ้าไม่เผาก็คือต้องทิ้ง ครับต้องทิ้งนั่นคือ ความเดือดร้อนของเกษตรกร
ต้นทุนเท่าไหร่
ลงทุนไร่เนี่ยโอ้โหเกือบหมื่นบาท แล้วอ้อยตันละ710ตัน6-7,000แล้วน่าจะต้องไปมีปัญหาเรื่องค่าบรรทุกค่ารถตัดค่าน้ำมันรถตัดเดียว ค่าแรงงานที่จะต้องเข้ามาตรงนั้นอีกถ้าว่า ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าถ้าจุดตัดนี่มันจะตัดปัญหาเรื่องรถตัดไปเลยแล้วต้นทุนจากที่เราเคยตัดว่าแพงมันก็จะลดลงมาจากมัดละ2 บาท ก็เหลือบาทเดียวถึงขา
ต่ำกว่า10 ตันมานี้ก็ชาวไร่ก็เป็นหนี้ต้องเสียดอก ปีหน้าไปอีก
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไร
ถ้าต่ำกว่า10 ตันก็คือปีนั้นก็คือ
ไม่ได้เลย
เหลือเลยเหรอ
ติดหนี้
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 ติดหนี้ด้วยเหรอ
ครับติดหนี้ที่10 ตันนั่นคือ
ต้นทุนไร่ละ10 ตันนี่คือต้นทุนถ้าเกินจาก10 ตันนี่ถือว่าเป็นผลกำไรของคุณ ถ้าคุณทำไม่ได้10 ตันถือว่าคุณขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งแหละ
แล้วที่เราลงทุนมา นั้นก็ ต้องแบกภาระเรื่อง หนี้สินไป
เรื่องดอก
อีก1 ปีดอกเบี้ยไปอีก1 ปี แล้วไหนจะ ต้นทุนที่ค้าง หมายถึงต้น ที่ค้างนี้อยู่นะ บวกดอกเบี้ยไปอีกแล้วลงทุนใหม่ปุ๋ยยาเข้ามาอีก ปีหน้าก็ไม่หลุดอีก
ก็จะเป็นลูกโซ่
มันจะเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยเลย
แล้ว
เกิดจากราคาอ้อยถูก สินค้าราคาถูกอ้อยถูก
ตอนนี้กิโลเราเท่าไหร่ครับ
โลยังไม่ได้บาท
ไม่ถึงบาทหรอครับ
เป็นพืชไร่ที่ ได้ราคาน้อยที่สุด
ข้อแตกต่างระหว่างจุดตัดกับตัดสด
2 ไร่ตัด4 วันตัดสด4 วัน
กี่คน
10 คน
10 คน2 ไร่
4 วัน
ไร่ละ2 วัน
ไร่ละ2 วันแต่ผมนี้จุดตัดผมจุดตัดนะ
ครับ
ครึ่งวัน10 ไร่10 คนนะ ครึ่งวันนี้10 ไร่
ถ้าเผา
ถ้าเผา
มันง่ายกว่าเยอะใช่ไหม
ง่ายไฟเยอะแล้วการเก็บเกี่ยว เร็ว
กว่าใช้เวลาประหยัดกว่า
ใช้เวลาประหยัดกว่าแต่ทีนี้เมื่อรัฐบาลบอกว่าตรงเนี้ยรณรงค์ไม่ให้เผาคือให้ตัดดิบ ก็ต้องหันมาใช้เครื่องจักร
สมมติว่าถ้าเราตัดปุ๊บ ไม่ต้องจุดใบแล้วไถนะมันจะเข้าประมาณแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
ที่เราไถ
อืม
สมมติตอนเราจุดใบปุ๊บ
อืม
แล้วรถไถเหมือนแทรกเตอร์เตรียมดินนะมันจะเข้าลึกแล้วผลผลิตมันจะได้ดีกว่ารากอ้อยมันจะเดินได้ลึกกว่า
ก็ได้ ดีกว่า
การผลิตของเราที่จะต้องว่าได้10 ตันเนี้ย
ครับ
เราอาจจะเหลือแค่7 ตัน
อืม
6 ตัน7 ตัน2-3 ตันนี่คือเสียเลย
อืม
พอรถเก็บไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวได้บางทีก็ตัดตอขนาดนี้
อืมอืมอืม
ถ้าตอยาวขนาดนี้ถามว่าตรงตอนั้นนะคือความหวานของอ้อยแต่เราจะได้ตอนปลายความหวานไม่มี
อืม
พอไปโรงงานแทนที่เขาบอกว่า CCS นะคุณยังได้ตันละ50 บาท
อืม
60 บาทกลายเป็นอ้อยคุณไม่หวาน ตัดเก็บเกี่ยวตัดทุ่งโคนเลย
อืม
แล้วก็ตอเราก็ไม่ได้เสียหายเราเก็บเกี่ยวได้หมด
อืม
เก็บได้เร็วกว่า10 ไร่นี่ถ้าเป็นอ้อย มันจะอ้อยหลมหรือไม่หลมพระ
มันขึ้น
ขึ้นอยู่แล้ว
อยู่กับอ้อย
อยู่กับอ้อยอีกขึ้นอยู่
อ้อย
ถ้าพูดถึงระดับอ้อย10
กับอ้อยเลย
ตันเนี่ย
อืม
ถามว่าถ้าใช้คนงานตัดเนี่ย สามารถทำงานง่ายไหมก็ง่ายเพราะว่าอ้อยไม่ยาว
อืม อ๋อ
แต่ถ้าอ้อย15 ตันถึง20 ตันเนี่ยอ้อยมันไม่ยืนต้นแล้ว
มันนอน
ทีนี้มันจะนอนอยู่กับพื้นแล้ว
นอนอยู่กับพื้น
ทีเนี้ยคนที่จะทำงานเนี่ยมันไม่ทำได้ยากไง
เนี่ยลำบาก
เราต้องหยิบแบบนั้นแล้ว
มันช้าตอนนั้นแหละ
แทนที่ไร่จะตัดวันเดียวไร่นึงต้องเป็น3
ตก
วันอย่างที่พูดเนี่ย
อ๋อ
นั่นคือ
ถ้าเราไม่จุดนะถ้าพูดถึงถ้าไม่จุดแต่ถ้ามันจุดเนี่ยมันจะง่ายตรงนี้ไงว่าที่ว่าอ้อยมันล้มอ้อยมันมีคุณภาพ
ครับ ง่ายกว่า
ต่อไร่เนี่ยได้20 ตันแต่ถามว่าเราก็ต้องจุดถ้าไม่จุดคนงานไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้อย่างเร็วเฉพาะคนงานอย่างเดียวเดี๋ยวนี้คนงานหายาก
หายากคนงานก็ไม่เอาแล้ว
ไม่สามารถที่จะตัดทันได้
อ๋อตัดเข้าไปก็เสียหายอีก
ใช่
จะให้เยอะ
เสียหายเยอะ
เยอะครึ่งต่อครึ่ง
โอ้ที่บ้านนี้ล้ม หมด นอนรับล้มไม่มียืนนอนไว้ที่ยืน
นี่หมายถึงว่าอ้อยที่ดีใช่อ้อยที่ดีแล้ว
อ้อยที่ดีอ่ะ
คำว่าอ้อยหลมนี่คืออ้อยดี
ก็ชาวไร่จะมีกำไรแต่ว่าไม่สามารถจะทำแบบตัดสดอย่างที่รัฐบาลกำหนดได้
กำหนดได้
มันเป็นแบบนั้นไงครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดตัดสดได้ค่าตัดก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างถ้าจุดไฟเนี่ยมัดละบาท
ครับมาแล้ว
แต่ถ้าตัดสดนี้2 บาท
2 บาท
ค่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นทันทีเลย
แต่เขาไม่ได้คิดว่าเกษตรกรนะจะต้องแบกภาระอีกเท่าไหร่ไม่รู้ มันทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นมาหมดที่การที่ว่ารัฐบาลออกกฎหมายตรงนี้ออกมาเนี่ย
กลายเป็น รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลืออะไรบ้าง
แบบว่าจะมาชดเชยไอ้เรื่องตัดอ้อยสดแต่ถ้ามา130 บาทมันก็ไม่คุ้ม
จริงๆไอ้ตัวชดเชยนะที่ว่า130 50 บาท200อะไรเงี้ยจริงๆมันไม่เกี่ยวกับไอ้ตัวนี้นะ
อืม
ที่สนมาชดเชยที่รัฐบาลมาช่วยทุกปีหมายถึงว่าที่ผมเข้าไปอบรมที่โรงงานเนี่ย
อืมอืม
คำว่าชดเชยเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะให้สอนเนี่ยมากำหนดอ้อยสะอาด
อืม
หรืออ้อยสกปรกที่โรงงาน
ครับ
หมายถึงว่าถ้า อ้อยเนี่ย1 ตัน
หนึ่งตัน
ใช่ป่ะอ้อย1 ตันอ่ะผลิตน้ำตาลได้120 กิโลเนี่ยพอ120 กิโลเนี่ยถือว่ารัฐบาลมีกำไร พอรัฐบาลขายน้ำตาลตัวนี้มีกำไรแล้วรัฐบาลจะเอาเงินตัวนี้มาปันผลให้ชาวไร่แต่ถ้ารัฐบาลอ้อย1
120
ตันโรงงานผลิต
ไปได้ร้อย
น้ำตาลได้100 กิโลถือว่า
โล
ต้นทุนสูงกำไรน้อยแล้วรัฐบาลจะจ่ายเงินคืนให้ชาวไร่ที่ว่าจะปันผลเนี่ยก็ต้องจ่ายน้อยลงไม่เกี่ยวกับไอ้นี่เลยไม่เกี่ยวกับที่รัฐบาลจะมาช่วยเรื่องจุดไม่จุด
อ๋อโอเคครับ
เป็นคนละเรื่องกัน
แล้วการ เปลี่ยนจากการจุดเป็นไม่จุดเนี่ยมีรัฐบาลเขาได้ช่วยอะไรบ้างไหมครับจ่ายอะไร
ก็ไม่มีก็มีรัฐบาลที่อ้างอิงมาปีนี้แหละที่รัฐบาลอ้างว่าถ้าเกิดไม่จุด 100% น่ะรัฐบาลจะช่วยเงินปันผลตัวเนี้ย ตันละ200 บาทเพิ่มที่จะปันผลให้เป็น200 บาทแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้รัฐบาลก็ต้องไปดูในกำหนดที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยแหละว่าโรงงานผลิตน้ำตาลได้
อืม120 กิโลหรือเปล่า
ปริมาณตามที่เราตั้งเป้าไว้เปล่า
อืม
แค่นั้นเอง
ซึ่งตัดสด
ถ้าไม่ได้ตามเป้าเขาก็จะไม่จ่ายตาม200เขาก็ต้องลดลงมาอีก
อยากให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไร
ช่วยเหลือมันก็ที่จะง่ายที่สุดนะง่ายที่สุดก็คือราคาอ้อยเท่านั้นแหละ
เพิ่มราคาอ้อย
เพิ่มราคาอ้อย
ภาพรวมทั้งประเทศ ขอราคาอ้อย
ใช่
ให้มันให้ชาวไร่อยู่ได้
แค่อย่างเดียวที่มันจะเสมอภาคนะ แต่ถามว่าเอาตรงนู้นมาช่วยเอาตรงนี้มาช่วยมันไม่เสมอภาคกันไงบางทีมาช่วยแล้วก็ ไปอยู่กับคนมากไปอยู่กับคนนี้น้อยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เท่ากัน แต่ถ้าราคาอ้อยออกมาเนี่ยชาวไร่แม้ทุกระดับจะต้องได้เท่ากันหมดอยู่แล้วแต่นี้ว่าก็ต้องไปดูต้นทุนว่า ต้นทุนใครทำต้นทุนได้น้อยที่สุดก็คือจะมีกำไรมากสุดแต่ใครลงต้นทุนสูงก็คุณก็ต้องเอากำไรน้อยไป
อืม
ก็แค่นั้นเอง ขอให้ราคามันยืนพื้นให้ได้แล้วก็ให้ มันคุ้มกับต้นทุนแค่นั้นแหละ
จริงๆเราก็ทำมาระยะ50-60 ปีนี่ก็ทำมาไม่น้อยแล้ว
ทำอ้อยมา50-60 ปีด้วยวิธีเดิมๆแบบนี้ตลอดใช่ไหม
ก็ เดิมๆก็ได้มาดูว่าต้องทำยังไงบ้างอุปกรณ์ใช้คนงานขึ้น
ครับ
เราก็มาปรับปรุงใช้รถคีบมันก็ที่ว่ามันก็ขึ้นมาตลอดเพื่อลดการใช้จ่ายว่าการใช้จ่ายจะน้อยลงเพราะอ้อยตอนนี้ราคามันก็ไม่ดีแล้วแถมมาโอ้โหทุกอย่างก็คือ
อืมอืม อืม
อยู่จะไม่ไหวชาวไร่ก็ต้องทนอยู่เพราะไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้ก็ด้วยกันเพราะเราต้องทำไร่นะคือ แต่ละอย่างเนี่ยมันก็รู้สึกว่าโอ้โหผมดูแล้วว่าอนาคตไปยากชาวไร่อ้อย ไม่มีใครรวยชาวไร่อ้อยก็ทำกันไปอย่างนี้แหละถึงปีถึงปีก็ทำกันไป
รัฐบาลได้ออกกฎหมายอาญามาตรา 220 เพื่อลด pm 2.5 ที่เกิดจากการเผาเกษตรกร อธิบดีกรมควบคุมมลพิษได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวในปี 2563 ว่า pm 2.5 เกิดจากควันรถยนต์มากถึง 72.5% และอีก 27 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากอย่างอื่น ซึ่งรวมถึงการเผาไร่ของเกษตรกรด้วย เมื่อเปรียบเทียบแล้ว ส่วนได้จากการออกกฎหมายนี้ลด pm 2.5 ส่วนหนึ่งของ 27% เท่านั้น แต่ส่วนเสียของเกษตรต้องเสียไปจากกฎหมายนี้นั้นเพิ่มถึงเท่าตัว จากเดิมเกษตรใช้เวลาประมาณครึ่งวัน เพื่อที่จะตัดต้น 10 ไร่ แต่หากไม่เผาต้องใช้เวลามากถึง 20 วันเพื่อที่จะตัด 10 ไร่ และยังไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมาย ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เกษตรกรเขาต้องเสียไปมันมหาศาลมาก และคุณคิดว่าสิ่งที่ได้มาจากกฎหมายอันนี้ กับสิ่งที่เกษตรกรต้องเสียไปจากกฎหมายนี้ มันสมดุลกันหรือเปล่าครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติอยากติดตามต่อก็ช่วยกดไลค์กับ Subscribe Page ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ